สวัสดีค่ะ <coughs> สวัสดีทุกคนค่ะ ทำไมจอมันมืดๆ เดี๋ยวขอเช็คเสียงแป๊บหนึ่งนะคะ เนื่องจากตอนนี้ <laughs> มือถือมันมีปัญหา เออได้ยินอยู่นะ โอเคค่ะ <coughs> เดี๋ยววันนี้มันจะขอมาแบบเร็วๆ แล้วก็รีบๆนะ เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้ช่วงนี้ทำไมแบบ มีแต่แบบ หลายสิ่งเหลือเกินจนจนแบบ <laughs> นี่คือปีปีชงหรือเปล่าอะไรเงี้ย อ่ะมาเราขอหัวข้อนี้แล้วกันเป็นหัวข้อที่เป็นตั้งเขียนโน้ตเอาไว้แล้วก็ยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรมันนะคะ ก็คือมาดิบเลย อืม <coughs> ก็เป็นเรื่องพลังงานนะคะ อันนี้อะไรติง เป็นเรื่องแบบคลื่นพลังงานนะ ก็คือ มันก็มาจากเรื่องกฎแรงดึงดูดนั่นแหละนะ ประมาณนั้นนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าเราเป็นคนแบบไหนอ่ะ เราก็จะมีคนรอบๆตัวคล้ายๆแบบที่เราเป็นนะคะ อาจจะไม่ได้เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เหมือนแบบโอ้โหทุกกระเบียดนิ้วมันเป็นไปไม่ได้นะ ไม่มีใครเหมือนกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ แต่หมายถึงว่าคลื่นพลังงานนะคะของเรา ได้ยินชัดไหมเสียงลมน่าจะโอเคเนาะ ชัดไหมอ่ะ เพราะว่ามันเปิดพัดลมแล้วเหมือนกลัวมันเข้าไปในลำโพง <coughs> ชัดไหม ถ้าใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจให้มันด้วยนะคะ ชัดเนอะ เสียงลม เสียงลมไม่ ไม่น่าเข้าเนอะ โอเคค่ะ ก็ เอ่อ <coughs> อย่างที่ตามหัวข้อเลยเนอะ ก็คือเหมือนกับแบบให้เราอะลองสังเกตตัวเองนะคะ ว่าเราอะเป็น เป็นคนแบบ ลักษณะยังไง นิสัยยังไง เอ่อ ใช้คำ <coughs> คำพูดคำจายังไง อ่า วิธีคิดเราเป็นยังไงนะคะ ลองสังเกตตัวเราเอง แล้วก็ลองดูคนรอบๆตัวเราอะเราก็จะแบบ อยู่ในวงล้อมของคนที่แบบ คล้ายๆกันกับเรา อะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะว่า คนที่ต่างกันมากๆอะเราจะอยู่กับเขาไม่ได้ ใช่ไหม เออ แต่ว่า <coughs> เราจะอยู่ได้กับคนที่เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับเรา เป็นคนที่ เอ่อ ก็เหมือนกับคำว่าศีลเสมอกันนะเนาะ มันใช้ได้กับทุกคนทุกกรณีนะ ไม่ใช่แค่กับแฟนกับคู่ชีวิตอะไรอย่างนี้นะ ใช้ได้กับแม้กระทั่งเพื่อน เพื่อนร่วมงาน หัวหน้า เจ้านาย อ่า หลายๆสิ่งเลยอะ แบบทุกคนรอบตัว ก็คือถ้าเราเป็นคนแบบขึ้นพลังงานเท่านี้ เราก็จะอยู่ในเลเวลประมาณเนี้ย อาจจะเจอสูงกว่านิดหน่อย ต่ำกว่านิดหน่อย เราจะอยู่ได้แบบอย่างนี้ เราจะไม่สามารถขึ้นไปอยู่ได้กับคนที่เขาพลังงานสูงขนาดนั้น หรือแบบมีศีลที่แบบดีแบบดีเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราอยู่ในศีลระดับนี้นะ ไอคนที่เขาอยู่ข้างบนอ่ะ บางทีเขาก็ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเรา หรือเรา เราที่อยู่ตรงเนี้ย เราก็จะไม่เข้าใจคนข้างบนว่าเขาคิดยังไง วิธีคิดเขาเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยนึกออกไหมแต่ไม่ได้แปลว่าแบบใครแบบเขาเรียกอะไรไม่ไม่ได้การเหยียดคนนะว่าแบบเฮ้ยคนนี้แบบสูงส่งดีกว่าหรือคนนี้แบบแย่กว่าไม่ใช่นะแต่หมายถึงอาจจะแบบวิธีคิดเราไม่เสมอกันแบบเอ่อมันไม่ได้เป็นไปใน <coughs> ทิศทางเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ลองให้ให้ลองสังเกตตัวเราเองว่า เราอะเป็นคนแบบลักษณะแบบเนี้ยเออแล้วเราอะคนรอบๆข้างเราที่เราสบายใจที่เราอยู่ด้วยอะเป็นคล้ายๆเราใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะเปิ้ลเชื่อว่าแบบแทบจะแบบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะก็คือจะแบบมีความคล้ายคลึงกันกับเราอะไรเงี้ย แล้วก็ อ่า <coughs> มันก็ลองสังเกตตัวเองแล้วว่าแบบถ้าคนที่แบบเขาต่างกับเรามากๆอ่ะวิธีคิดต่างกับเรามากๆหรือแบบการใช้ชีวิตที่ต่างกับเรามากๆเราเองนี่ก็จะไม่สามารถแบบเข้าใจเขาได้เหมือนกันแล้วเขาก็ไม่เข้าใจเราเหมือนกันแบบอ่ะเขาอาจจะคิดแบบคิดเป็นอีกอย่างแต่เราคิดไปอีกอย่างอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดการขัดแย้งกันแล้วก็จะทำให้เราอ่ะไม่สามารถแบบ เป็นเพื่อนกันได้หรือแบบ เขาเรียกอะไรอยู่ในวงสังคมเดียวกันได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะเป็นได้แค่แบบรู้จักผิวเผินอะไรอย่างเงี้ย มันก็คือจะได้แค่นั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยอยากอยากจะมาแชร์นะคะว่าแบบ <coughs> ถ้าเราอ่ะต้องการที่จะแบบ เป็นเขาเรียกว่าอะไร ได้คนลักษณะไหนมาอยู่ในชีวิตเราอ่ะเราก็แค่เอาตัวเองอ่ะเป็นแบบนั้นก่อนเราอยากได้แบบคนดีๆคนมีน้ำใจคนที่แบบ <coughs> มีเมตตาอะไรเงี้ยตัวเราอ่ะก็ต้องเป็นคนแบบนั้นก่อนเราก็ต้องเป็นคนมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับคนอื่นๆก่อนก็คือเหมือนทำไปโดยที่เป็นเนื้อแท้ของเราอ่ะทำไปโดยที่ไม่ต้องแบบเสแสร้งหรือแบบฉันทำเพื่อหวังผลอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเราทำทุกวันทุกวันจนมันกลายเป็นเนื้อแท้ของเราอ่ะเปิ้ลเชื่อว่ายังไงสักวันหนึ่งอ่ะสถานการณ์หรืออะไรต่างๆมันจะผลักเราให้ไปเจอแต่คนที่คล้ายๆเราแบบเนี้ยคนที่แบบเอ้ยน่ารักแบบเป็นคนที่มีน้ำใจคนที่เห็นอกเห็นใจคนอื่นเราก็จะอยู่ในวงล้อมแบบนั้นแล้วก็เป็นเป็นวงล้อมที่ที่มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นั่นแหละเหมือนกันการอ่าถ้าเอา <coughs> เป็นการแบบลักษณะนิสัยการพูดจาหยาบคายอะไรเงี้ยมันง่ายมากก็คือถ้าเราเป็นคนพูดเฮ้ยมึงกูอะไรเงี้ยก็สังเกตเพื่อนเราก็จะแบบมึงกูกันตลอดอะไรอย่างงี้นึกออกไหมก็คือจะแบบเหมือนกันแต่โดยส่วนตัวเปิ้ลจะไม่ค่อยมึงกูกับเพื่อนเท่าไหร่เพื่อนก็จะแบบจะไม่ใช้มึงกูกับเปิ้ลเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเออมันมันมันเหมือนแบบเป็นการสะท้อนว่าเราเป็นยังไงเพื่อนเราเป็นยังไงอะไรเงี้ยวงล้อมเราเป็นยังไงเออ <coughs> มันมัน ก็คืออย่างที่มันบอกว่าถ้าเราต้องการแบบไหนเป็นแบบไหนก็ขอให้แบบ เจอแต่คนแบบเออไม่ใช่ถ้าเราอยากเป็นแบบไหนก็แค่เราเป็นแบบนั้นแล้วก็เราก็จะได้เจอคนแบบนั้นนะคะฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่วอ <coughs> ดีใจจังเลย <coughs> ทำไมมันไม่ขึ้นว่าพี่วอเข้ามาก็ไม่รู้นะ ถ้าไม่เมนนี่คือมันไม่เห็นเลยอะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดีใจจังจริงๆวันนี้จะมาเร็วๆรีบๆนะคะเนื่องจากมือถือเปิ้ลมีปัญหานะเครื่องนี้เครื่องที่ไลฟ์อยู่แล้วก็ <laughs> ทำไม รู้สึกอย่างบอกไปต้นคลิปว่ามันเหมือนเหมือนปีชงเลยเหมือนแบบอะไรอะทำไมแบบ ปัญหาชีวิตเยอะเยอะมากอะไรเงี้ยเยอะจริงๆคือนี่ถ้าแบบเป็นคนที่คิดลบนะคงนั่งร้องไห้คงนั่งบ่นนั่งโทษชะตาชีวิตแบบอะไร อะไรเกิดอะไรกับฉันอะไรเงี้ยแต่ทุกวันนี้ที่เปิ้ลยังยิ้มยังหัวเราะได้ก็คือเหมือนเปิ้ลมีทัศนคติที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเออเออช่างมันมันต้องแก้ปัญหาได้คือแบบอย่างน้อยวันนี้เราก็ยังยังยังตื่นมาหายใจเรายังแบบมีมือมีเท้าครบอะไรเงี้ยมันก็ค่อยๆแก้ไปเนาะก็ไม่เป็นไรก็เนี่ยแหละมันเป็นช่วงจังหวะที่มันดิ่งสุดแล้วเปิ้ลว่าคงไม่มีอะไรดิ่งไปกว่านี้แล้วนะคะ ใช่ค่ะเป็นก่อนเดี๋ยวคนที่ใช่ก็เข้ามาเนาะ นั่นแหละอะกลับมาหัวเรื่องแล้วกันเรื่องเปิ้ลก็ช่างมันก่อน <laughs> ก็เนี่ยแหละเพราะว่าถ้าเราอะต้องการที่จะไปอยู่ในวงล้อมในวงสังคมแบบไหนอะก็แค่แบบเป็นก่อนแค่นั้นเองง่ายๆเลยนะคะแบบเราอยากได้คนที่จริงใจอะเราก็ต้องจริงใจกับคนนั้นก่อนแล้วถ้าสมมุติว่าเราทำไปแล้วอะนึกออกไหมเราทำไปแล้วแต่เราเราก็ยังคงไม่ได้รับความจริงใจนั้นกลับมาก็แสดงว่าที่ตรงนั้นน่ะมันมันไม่เหมาะกับเราแล้วมันไม่ใช่เราเราจะรู้โดยอัตโนมัติเราจะอยู่แล้วเราจะอึดอัดเราจะแบบรู้สึกอยู่ไม่ได้ทนไม่ได้เราก็จะออกมาจากตรงนั้น ถูกไหมก็คือคนคนเหล่านั้นก็คือเขาจะเปลี่ยนไม่ได้อยู่แล้วเราไม่สามารถเปลี่ยนเขาได้แต่เราเปลี่ยนตัวเองตัวเราเองได้ในเมื่อเราให้ความจริงใจไปแล้วอีกฝ่ายเขาแบบไม่ไม่ได้มี <coughs> ความจริงใจหรือเป็นคนที่แบบมัวแต่แบบไปนั่งนินทาคนอื่นว่าแต่เรื่องแย่ๆคนอื่นให้เราฟังในขณะที่เราเราไม่อยากจะเป็นแบบนั้นเราต้องการที่จะแบบเป็นอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็แค่เปลี่ยนเปลี่ยนสังคมนั่นแหละก็คือมันเหมือนเป็นการผลักตัวเองออกจากแบบสิ่งที่เราไม่ต้องการด้วยส่วนหนึ่งอะนะเออเนี่ยแหละมันก็เลยรู้สึกว่า <coughs> มันเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็หลายๆคนก็อาจจะไม่ได้สังเกตกันนะคะแต่แต่ถ้าได้ลองคิดดีๆเราก็จะรู้ว่าคนที่อยู่รอบๆตัวเราที่เขายังสามารถอยู่กับเราได้อะแล้วก็สนิทกันอาจจะไม่ถึงกับพูดสนิทมากอะไรเงี้ยแต่ก็คือถ้าถ้าอยู่ในวงล้อมของเราได้ก็แปลว่าคลื่นพลังงานคล้ายๆกันอาจจะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะแต่ก็แบบเหลื่อมล้ำแต่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันอยู่ด้วยกันได้เป็นความสบายใจอะไรเงี้ยนะคะเพราะว่าถ้าต่างมากๆอ่ะแน่นอนว่าอยู่ไม่ได้ <coughs> มันไม่สามารถที่จะแบบ คบกันได้ยาวๆเวลาคุยกันมันก็จะทะเลาะกันคุยกันด้วยความคิดวิธีคิดมันก็จะคิดเห็นไม่เหมือนกันต่างกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่แหละมันก็เลย อยากมาแชร์ฝากเพื่อนๆไว้นะคะอาจให้มันเป็นแบบข้อคิดดีๆ อีกหนึ่งอีกหนึ่งอย่างให้ลองแบบไปทบทวนดูหรือว่าแบบใครที่วันนี้ยังรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมสังคมมันรอบคนรอบตัวฉันมีแต่คนแย่หรือแบบเป็นคนที่แบบฉันไม่ได้ชอบอ่ะฉันไม่ได้อยากอยู่แบบเนี้ยทำไมต้องมาอยู่แบบนี้ก็ลองสังเกตตัวเองดูก่อนว่าเราเป็นยังไงนะคะแล้วก็ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนให้มันดีขึ้นเนี่ย เราก็เปลี่ยนตัวเราก่อนในเมื่อเรารู้แล้วว่าเราอยู่ตรงนี้ไม่ได้ <laughs> ก็แค่ออกมาหรือแบบ มันอาจจะออกมาทันทีไม่ได้หรอกเพราะว่าเราเราอาจจะคบคนกลุ่มนี้มานานแล้วเราก็แค่ค่อยๆเบาลงห่างลงค่อยๆแบบห่างหายกันไปอะไรเงี้ยนะคะ มันทุกอย่างไม่ใช่แค่แฟนใช่ค่ะพี่วอ อันเนี้ยที่เปิ้ลแชร์คือเปิ้ลไม่ได้หมายถึงแบบแฟนหรือคู่ชีวิต มันเป็นทุกอย่างในวงสังคม เหมือนเอ่อที่ทำงานเพื่อนหรือแบบทุกอย่างอะค่ะ ก็คือ <coughs> อย่างสมมุติแบบอ่ะเป็นอยู่อยู่ในหมู่บ้านอย่างเงี้ย ถ้าเพื่อนบ้านเราไม่ดีอะ เรารู้สึกว่าเฮ้ยเพื่อนเพื่อนบ้านคนนี้แบบไม่โอเค แน่นอนเราก็จะแบบไม่อยากสุงสิง เราก็จะแบบรู้สึกว่าเอ๊ะเขาไม่โอเคถูกปะเราก็จะแบบไม่ไปยุ่งกับเขา แต่ถ้าเพื่อนบ้านคนไหนเขาเขาดีเขามีน้ำใจเขาจริงใจ เราก็จะมีปฏิสัมพันธ์กับเขาอยู่ตลอด มีขนมมาฝากมาพูดมาคุยหรือแบบมีเรื่องเดือดร้อนหรือมีเรื่องอะไรที่เรารู้สึกว่ามันค้างแคงใจกัน เราก็เปิดใจคุยกันได้ แล้วก็เออแก้ปัญหากันไปได้อะไรเงี้ยนะคะ ใช่ค่ะ ค่อยๆเฟดออกมา เพราะว่า <coughs> เราอาจจะแบบ ไม่สามารถตัดชึบแล้วแบบไปได้เลย มันไม่ได้เหมือนเรียนจบการศึกษาแล้วก็จบแล้วก็แยกใช่ป่ะ ขนาดเรียนจบเรายังแบบมีการติดต่อพูดคุยกันได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นั่นแหละก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ <coughs> มันรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่แบบสำคัญอะไรเงี้ย หลายๆคนก็ อ่าลองเอาไปสังเกตกันดูนะคะ เป็นแง่คิดอีกเรื่องนึงแล้วกันนะ ที่เปิ้ลเอามาฝากวันนี้นะคะ เพราะว่าเปิ้ลก็สิบ เอ่อ วันนี้เดย์สิบสามแล้วนะคะ เย้ๆๆ เหลืออีกกี่วันอะสี่ แปดวัน <coughs> เหลืออีกแปดวัน ก็จะพยายาม ไม่พยายาม <laughs> ก็จะมาให้ได้นะคะ จะหาหัวข้อมาพูดให้ได้ แล้วก็ตอนนี้มือถือมันมีปัญหานะ ถ้าใครจะโทรเข้ามาเนี่ยมันต้องขออภัยจริงๆนะคะ ก็ขอเป็นเทคเอาแล้วกันนะ ขอเป็นแบบเป็นตัวหนังสือเป็นข้อความ อย่า อย่าเพิ่งโทร อย่าเพิ่งส่งข้อความเสียงมา เพราะว่าลำโพงมันมีปัญหามากๆนะคะ แต่ว่าสามารถ คือเหมือนแบบมัน มันสามารถพูดเป็นเสียงไปได้ แต่ว่าลำโพงที่มันจะได้ยินน่ะ มันไม่ได้ยินเลยอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าเออเนี่ยแหละปัญหาแบบทำไมมันเยอะแยะขนาดนี้ แต่ก็โอเคไม่เป็นไร มันคงไม่มีอะไรแย่ แย่ไปกว่านี้แล้วอะไรเงี้ยนะ ก็หวัง หวังว่าหลังจากจบโควิดเนี่ยอะไรอะไรมันก็จะดีขึ้นนะคะ แล้วก็ชีวิตมันก็คงจะสดใสมากขึ้น ตอนนี้ก็คือแบบมันเหมือนทุกอย่างมันถูกฟรีซไว้อะ มันเหมือนแบบถูกแช่แข็ง มันไม่สามารถขยับได้เลย คือมันไม่ใช่แค่เปิ้ลนะ ก็คือทุกๆคนโดนเหมือนกันหมดใช่ป่ะ แบบเนี่ยอย่างเงี้ยมือถือพังจะไปซ่อมไหน <laughs> ก็ทำไม่ได้ใช่ป่ะ เออแต่แบบคือยังโชคดีว่ายังมีแบบอีกเครื่องนึงสำรอง แต่ว่าเครื่องนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้ อาจจะต้องสลับซิมหรืออะไรว่าไปนะคะ ก็ ยังไงก็เนี่ยเห็นปะมันก็ยังรู้สึกว่ามันยังโชคดีที่มีมือถือมือถือสำรองอยู่อีกเครื่องนึงอะไรเงี้ย ก็คือแบบมันก็เป็นเรื่องแย่ๆแต่มันก็ยังมีเรื่องดีๆอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยเนี่ยก็รู้สึกว่าเออมันเป็นช่วงที่แบบทุกอย่างหยุดนิ่งหมดเลยหลายๆอย่าง แล้วก็ชีวิตพอแบบมันจะก้าวต่อต่อไปอ่ะมันอาจจะแบบรู้สึกช่วงนี้ อืมไม่อยากใช้คำว่ายากเลยอะแต่มันมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอะเนอะแต่รู้สึกว่า มันเชื่อว่าเนี่ยอันเนี้ยคือจุดที่แย่ที่สุดแล้วอะแล้วมันคงไม่มีอะไรที่แบบแย่ไปกว่านี้ได้แล้วอะ ใช่พี่วอพอมือถือพังแล้วแบบร้านซ่อมก็ปิดแล้วแล้วยังไงคือมันไม่อยากไปไปซ่อมร้านตู้ไม่อยากไปซ่อมคือเหมือนเห็นแถวบ้านมีบางร้านก็ยังแบบเปิดอยู่อะไรเงี้ยแต่เราแบบเราไม่โอเคเราไม่ไว้ใจ <laughs> เราอยากเข้าศูนย์มากกว่าอะไรเงี้ยเนาะเออแต่ก็ ก็นั่นแหละก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าจริงๆมันก็มีเป้าของตัวเองไว้แล้วว่า อยากได้มือถือใหม่มีเป้ามีเป้าไว้แบบคิดก่อนแล้วเหมือนมือถือเขางอแงหรือเปล่าไม่รู้เปิ้ลแค่คิดเองนะคิดในใจว่าแบบเออเดี๋ยวประมาณนี้นี่นี่นี่นะเราจะแบบซื้อมือถือใหม่อะไรเงี้ยเอารุ่นที่เราอยากได้เนี่ยพอวันนี้ปุ๊บมือถืองอแงเลยเปิ้ลแบบอุ้ยตายแล้วเปิ้ลแบบส่งพลังงานอะไรลงไปให้มือถือตัวเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยรู้สึกว่าโอ๊ยขอโทษนะอะไรเงี้ยนี่แบบรู้สึกแบบรู้สึกแย่กับมือถือตัวเองคิดดูดิรู้สึกขอโทษ <laughs> เป็นช่วงเค้นศักยภาพใช่ค่ะพี่วอก็คือเหมือนเนี่ยแหละ มันมันมันโห บีบคั้นมากถ้าถ้าเราได้คุยกันนะพี่วอพี่วอจะรู้เลยแบบช่วงนี้มันโอ้โหแบบโหดมากโหดโหดร้ายกับชีวิตมากมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะคะเจออะไรมาแบบตั้งแต่มกราไล่มาเลยแบบหนักมาก ใช่ค่ะพี่วอก็ต้องเก็บเงินเยอะๆเนาะช่วงนี้แบบ อืมแต่ไม่อยากให้ให้อยู่ด้วย ความรู้สึกที่ขาดแคลนอะอยากให้อยู่ด้วยความรู้สึกที่แบบ เต็มอะ <coughs> เออแบบรู้สึกว่าตอนนี้ทำอะไรได้ก็ทำทำก่อนไม่ว่าจะมีใครเห็นไม่มีใครเห็นจะมีใครสนับสนุนมากน้อยแค่ไหนก็โอเคไม่เป็นไรนะเปิ้ลก็แค่รู้สึกว่าเออตอนนี้ก็ทำอะไรได้ก็ทำอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็รู้สึกว่าถ้าแบบใครที่เขายังรักเราเอ็นดูเราเนี่ยเขาก็คงจะช่วยเรา support ถ้าหลายๆคนที่รู้เรื่องราวของเราอะไรเงี้ยนะคะอืม นั่นแหละมันก็แค่รู้สึกว่าเอออย่างน้อยเพื่อนเพื่อนเปิ้ลรอบๆตัวเปิ้ลเพื่อนๆในเฟซเพื่อนๆจากที่ทำงาน <coughs> ก็ยังเป็นเป็นเพื่อนที่แบบดีน่ารักอะไรเงี้ยเปิ้ลก็แค่รู้สึกว่าเอออย่างน้อยคนรอบตัวเปิ้ลก็ยังเป็นคนน่ารักเป็นคนดีกับเปิ้ลอยู่เสมอ ใช่เก็บเงินแบบมีความสุขใช่ค่ะก็ตอนนี้ตอนนี้ก็พยายามแบบขายของหานู่นหานี่มาทำเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ ไม่ได้โฟกัสไปที่ความทุกข์มากแม้ถึงแม้ว่ามันจะแบบ มันมีแหละมันมีทุกช่วงเวลาที่เราจะแบบ เฮ้อดิ่งแล้วก็แบบ <coughs> จะร้องไห้รู้สึกแบบแย่จังอะไรเงี้ยเปิ้ลว่าเดี๋ยวมันก็คงมีช่วงเวลาหนึ่งที่แบบโอ้โหร้องไห้โฮอะไรเงี้ยมันต้องมีแหละแต่ว่า แต่ว่าเราต้องเขาเรียกอะไรอะ เอาออกให้หมดแล้วก็ฟื้นตัวให้เร็วอะไรเงี้ยเพื่อที่จะแบบใช้ชีวิตต่อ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 ไปอะไรเงี้ยนะคะเปิ้ลรู้สึกว่า ปีเนี้ยคือดิ่งมากแล้วช่วงเนี้ยคือชีวิตเปิ้ลแบบดิ่งสุดแล้วแต่เปิ้ลรู้สึกภูมิใจตัวเองที่เราเป็นเราในวันเนี้ย เราเป็นเราในในวันเนี้ยโชคดีมากๆนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่วอที่แบบช่วงหนึ่งเราเคยแบบเป็นเขาเรียกอะไรเป็นลมใต้ปีกให้กันใช่ไหมแบบเออผลัก ผลักเบิ้ลขึ้นมาแบบให้ให้เป็นคนที่ดีขึ้นแล้วก็พอมันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเราจะไม่ดิ่งนานอะไรเงี้ยถ้าเป็นเปิ้ลคนเก่านะสัก สามสี่ ปีที่แล้วอ่ะแบบ ถ้าเป็นตอนเนี้ยคงไม่มีกระจิตกระใจแบบจะลุกขึ้นมาทำอะไรเลยคงจะแบบนอนแล้วก็แบบ นอนเป็นผักคงแบบไม่ได้คิดอยากจะทำอะไรเลยคนแล้วคงจะแบบนั่งบ่นนั่งโทษแต่ชีวิตตัวเองว่าทำไมฉันต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ทำไมฉันโชคร้ายแบบนี้ทำไมฉันแบบ อะไร <laughs> ทำไมเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่มีความรู้สึกว่า พอเป็นเปิ้ลในวันเนี้ยเปิ้ลก็รู้สึกภูมิใจตัวเองในในแบบประมาณหนึ่งเลยว่าเอออย่างน้อยเราก็ยังมีทัศนคติที่ดีแล้วก็ ยังมีกำลังใจดีๆของตัวเองแล้วก็ รับกำลังใจจากคนอื่นที่เขาแบบ น่ารักน่ารักส่งมาให้แล้วก็แบบเออแบบลุกขึ้นมาเพื่อที่จะแบบก้าวต่อแล้วก็มีพี่ๆน้องๆน่ารักหลายๆคนนะคะที่ก็แบบเออคอย support เปิ้ลอะไรเงี้ย ใช่ค่ะมันก็ดูแลตัวเองได้ก็เป็นเป็นแบบเมื่อพอเราพอเราทำได้แล้วเนอะพอเราแบบเปลี่ยนวิธีคิดของเราได้แล้วเปลี่ยนตัวตนของเราได้แล้วเรารู้แล้วว่า อะไรสำคัญอะไรไม่สำคัญอะไรเงี้ยอะไรที่แบบต้องตัดให้ไวบางทีเปิ้ลเป็นคนแบบ ตัดอะไรยากนะ <laughs> เป็นคนที่แบบตัดอะไรออกจากแบบ ตัวเองอะยากตัดออกจากความรู้สึกคือมันอยู่กับเรามานานใช่ป่ะมันมันยากแต่แบบพอทำได้อะมันก็เออมันก็ได้ได้นะได้เลยอะไรเงี้ยถึงแม้อาจจะมีแบบหวนไปนึกถึงบ้างอะไรบ้างแต่แบบมันก็ผ่านมาได้นะคะแล้วก็รู้สึกว่าเออ ขอบคุณตัวเองที่แบบเก่งแล้วก็ผ่านมาได้อะไรเงี้ยอืมมันเป็นทักษะติดตัวใช่ค่ะพี่วอคือมันเหมือนแบบพอเราทำต่อเนื่องต่อเนื่องไปเรื่อยๆมันกลายเป็นนิสัยก็เหมือนที่เปิ้ลทำอันเนี้ยยี่สิบเอ็ดวันอะจริงๆวันเนี้ยแบบ ก่อนจะมาไลฟ์นี่คือไม่มีอารมณ์ไลฟ์นะแบบกำลังกังวลกับมือถือกำลังแบบ เอาไงดีไม่อยากไลฟ์แล้วแบบอะไรอ่ะแบบแต่พูดแล้ว <laughs> ก็เหมือนแบบเมื่อวานวันก่อนที่แบบเกิดเรื่องรุนแรงอะไรเงี้ยแล้วแบบเออเราพูดไปแล้วเรา <coughs> สัญญากับตัวเองแล้วทำ challenge ตัวเองแล้วเราจะแบบผิดสัญญากับตัวเองเราจะรู้สึกผิดกับตัวเราเองอะไรเงี้ยเราเปิ้ลไม่อยากรู้สึกแบบนั้นรู้สึกว่ามันก็ไม่ตายนี่ก็แค่ลุกขึ้นมาไลฟ์ถ้าเครื่องนี้ไลฟ์ไม่ได้ก็ไลฟ์อีกเครื่องนึงเสียงอาจจะเบาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็แค่รู้สึกว่าเออก็ต้องทำต่อมันเป็นสิ่งที่มันไม่ได้ยากเกินไปมันไม่ได้แบบ เออไม่ได้แบบอะไรอย่างเงี้ยก็คือทำได้ก็ทำต่อนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่วอมากๆนะคะที่เข้ามาอยู่กันเป็นเพื่อนนะคะแล้วก็ขอบคุณคนที่เข้ามากด love ให้นะคะแล้วก็กดไลค์ให้นะคะแล้วก็ หวังว่าหลายๆคนจะช่วยเบิ้ล support ช่วงนี้นะคะก็หลายๆคนก็รู้เรื่องราวของเบิ้ลค่อนข้างเยอะแล้วก็ ช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ส่งกำลังใจให้เนอะก็ขอบคุณมากๆรู้สึกซึ้งใจมากๆนะคะแต่ว่าถ้าจะให้ดีอุดหนุนสินค้าเปิ้ลด้วยนะคะแล้วก็เสื้อผ้ามือสองของเปิ้ลด้วยนะก็ตอนนี้ก็อะไรที่แบบ จัดการตัวเองได้ก็ทำก่อนหารายได้เข้ามาก่อนอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ หวังว่า เดือนหน้า <coughs> พฤษภามันจะเกิดอะไรดีๆกับเปิ้ลขึ้นมานะคะเปิ้ลเชื่อเปิ้ลเชื่อแบบเชื่ออย่างสุดใจเลยว่าแบบตอนเนี้ยเดือนเนี้ยคือร้ายกับเปิ้ลมากดิ่งมากทำเปิ้ลแบบแย่สุดแล้วอะ เดือนหน้ามันต้องดีขึ้นแน่นอนวันนี้แย่แล้วพรุ่งนี้มันต้องดีขึ้นมันเชื่อว่ามันจะดีขึ้นทุกๆวันอะไรเงี้ยไม่เชื่อว่ามันจะแบบชีวิตมันจะเลวร้ายไปตลอดอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจแล้วก็ support ให้เปิ้ลนะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะก็เปิ้ลก็ยังแบบสดใสได้เหมือนเดิมมันก็ยังเป็นเปิ้ลคนเดิมนะไม่ว่าจะอะไรเพราะเปิ้ลรู้สึกว่าโชคดีทุกๆอย่างอ่ะมันอยู่ที่เปิ้ลหมดเลย คือ <coughs> โชคเข้าข้างเปิ้ลอยู่เสมออะไรเงี้ยอ่าอย่างที่เปิ้ลเคยบอกว่าเรื่องเรื่องโชคดีอะไรเงี้ยโชคดีเป็นโชคที่ไม่ใช่อยู่ดีๆมันเกิดขึ้นแต่โชคดีเกิดจากแบบการกระทำของเราส่วนหนึ่งด้วยเราเป็นคนสร้างให้โชคนั้นเกิดกับเราเราก็กลายเป็นคนโชคดีเราสามารถมองเห็นโชคต่างๆรอบๆตัวได้เราก็คือคนโชคดีแล้วอะไรเงี้ยนะคะก็ขอบคุณมากนะคะพี่วอยาวแล้วเกรงใจก็ขอบคุณมากที่มาอยู่เป็นเพื่อนนะคะแล้วก็วันนี้ Day สิบสามเหลืออีกแค่แปดวันเท่านั้นนะคะอยู่เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะแล้วก็ฝากติดตาม TikTok แล้วก็ YouTube ด้วยนะจ๊ะไหนๆก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วอะไรเงี้ยจริงๆมันก็อยากจะทำ YouTube แบบเป็นช่องเป็นเรื่องเป็นราวอะไรเงี้ยมันก็ลงสมัครอะไรอะสร้างรายได้อะไรใน YouTube แต่ว่า เหมือนแบบเขายังไม่อนุมัติ <coughs> เหมือนแบบเขาเช็คข้อมูลอะไรเงี้ยซึ่งมันก็จริงๆมันก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นเพราะว่าถ้าทำเป็นยูทูบเบอร์จริงจังอ่ะมันจะแบบโอ้ มันต้องคิดคอนเทนต์คิดอะไรเยอะมากๆนะคะแต่ก็อยากจะลองลองดูนะก็คือถ้าผ่านก็จะแบบ ดีใจแต่ถ้าไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรนะแต่พอตอนนี้เข้าไปดูยอดติดตาม <coughs> ใน YouTube ก็ขึ้นนะมันก็งงเหมือนกันก็จริงๆก็ไม่ได้มี YouTube มันก็ไม่ได้มีอะไรแบบเยอะแยะนะคะแต่ว่าคนติดตามก็อัพขึ้นแล้วนะคะตอนนี้ สองจุดเก้าหก สองพันเก้าร้อยหกสิบ เห็นไหมอะ คนแล้วเห็นไหมเออแบบมันก็มันก็ขึ้นขึ้นเรื่อยๆนะก็ขอบคุณมากนะคะอาจจะเป็นใครก็ไม่รู้ค่ะอาจจะมาตามแม็กเวลก็ได้เพราะว่าเปิ้ลอัพแม็กเวลไว้นะคะเมื่อก่อนนี้ก็ขอบคุณมากขอบคุณทุกคนนะคะก็อย่าลืมไปกดติดตาม YouTube นะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งนะจ๊ะ TikTok คือ <coughs> ช่วงนี้เราอยู่บ้านกันเนอะ เราก็จะเล่นกันแบบบ่อยมากอันนี้นะจ๊ะฝากด้วยนะคะ เห็นไหมเห็นไหม decemple สองสี่นะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ ก็บางอันมันก็เอามาลงในนี้แหละ แต่บางอันก็แบบมันยาวไปก็ไม่ได้ลงนะ โอเค ขอบคุณนะคะ เราไว้เจอกันพรุ่งนี้ขอบคุณพี่วอมากๆ ทำไปก่อนช่องพี่มีหนึ่งคน ใช่พี่วอ คือรู้สึกว่ามันจะต้องช่องต้อง กี่คนอะร้อยร้อย up หรือเปล่า มันถึงจะเป็นแบบ เป็นเป็นช่องอะเออ นึกออกไหม เมื่อก่อนถ้าเกิดถ้าเกิดยอด <coughs> ยอด subscribe ไม่ถึงอะมันก็จะไม่ มันหน้าต่างมันจะไม่เป็นช่อง แต่พอแบบ พอมันขึ้นขึ้นเยอะๆร้อยขึ้นไปมั้งคะ มันจะเป็นช่องให้ แต่ตอนนี้รู้สึก เอ้ย ดีใจมีคนตามอยู่ สองพัน กว่าคน คือแบบ คือก็ไม่รู้จักหรอกนะว่าใคร แต่ก็ขอบคุณมาก ก็ หวังว่าสิ่งที่มันทำมันก็จะอาจจะเป็นแรงบันดาลใจเล็กๆ ให้กับใครหลายๆคนนะคะ อาจจะแบบจริงๆอ่ะเปิ้ลไม่ได้มองว่าเปิ้ลเป็นคนเป็นตัวอย่างเป็นแบบอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าเปิ้ลก็เชื่อว่าบางทีสิ่งที่เปิ้ลทำอ่ะมันอาจจะไปกระตุ้นความคิดหรือแบบอะไรใครได้บ้างอะไรเงี้ย อาจจะแบบเป็นเสี้ยวเล็กๆทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยไอ้นี่ยังทำเลยอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ ก็นั่นแหละตามนั้นนะคะ แล้วก็ฝากด้วยนะคะ พรุ่งนี้มาเจอกันนะ พี่วอพรุ่งนี้อย่าลืมมานะคะ <laughs> พรุ่งนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนนะ แต่ว่าก็ต้องมาทุกวันอีกแปดวันเท่านั้นเอง แต่ก็ไม่แน่หรอกจบแปดวันไปแล้วมันอาจจะต่อก็ได้ <laughs> พอรู้สึกว่าเออเราอยู่บ้านตอนนี้เรายิ่งแบบยิ่งอยู่บ้านแบบเต็มตัวอย่างเงี้ย เราก็ รู้สึกว่าเออ ก็ไลฟ์ก็ได้ ไลฟ์ขายของก็ได้ อะไรเงี้ย โอเค ขอบคุณนะคะ คุณพี่วอนนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่มีความสุขสงบนะคะ ขอให้นอนหลับไปด้วยความสงบในใจของตัวเองนะคะ ขอให้ความสงบ ใจ อยู่คู่กับใจของทุกๆคนเลยนะคะ ใช่ใช่มีคนเรียกเราไอดอลโคตรปลื้ม <laughs> มีน้องแซววันนะบอกว่าเนี่ยหนูอะไรนะ <coughs> ถึงเราจะไม่เจอกันเราก็จะเป็น เอฟ ซี อยู่ใน Facebook เบิ้ลเลย <laughs> เออเพิ่งรู้ว่าแบบมี เอฟ ซี ด้วยอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอให้หลับไปพร้อมกับความรู้สึกดีๆ ความสงบภายในใจนะคะ แล้วไว้เจอกันพรุ่งนี้ขอบคุณพี่วอมาก แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณสำหรับกดไลค์แล้วก็กดเลิฟนะคะ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็แชร์ได้นะจ๊ะ อ่า เราไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย